ครับขอเข้าสู่การรีวิว Acer Iconia Tab A ห้าร้อย นะครับ ซึ่งถ้าไม่นับตัว Motorola Xoom ที่มีการหิ้วเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็น Android 3.0 Tablet ตัวแรกนะครับที่เข้ามาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ที่ที่ผมทำรีวิวเป็นวิดีโอเนี่ยให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้เห็นการทำงานนะครับ พื้นฐานของตัว Android 3.0 Honeycomb เพราะว่ามันเป็นเอ่อ โอ เอส ตัวใหม่ที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแต่อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วจากการรีวิวของต่างประเทศ แต่นี่ก็คือของไทยๆเลยนะฮะ ก็สังเกตให้ดูนะครับ ดูดีๆเลยก็คือว่าหน้าตาเนี่ยของตัว Honeycomb นะครับ interface ของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปสูงมาก คืออย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยหน้าจอของ Acer เนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ ฉะนั้นการวางไอคอนต่างๆเนี่ยหรือว่า widget เนี่ยก็เลยใช้พื้นที่อย่างเต็มประสิทธิภาพมาก สังเกตว่าไอคอนก็วางได้เยอะแถมใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว widget เองเนี่ยสังเกตว่าอย่าง widget ของ Gmail ใช่ไหมครับ มันก็สามารถที่จะเลื่อนอ่านได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมชอบใจตัวไหนเนี่ย ผมก็สามารถที่จะแตะปุ๊บนะครับ เปิดเป็น Gmail ขึ้นมา แล้ว Gmail เนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันใช้พื้นที่หน้าจอเนี่ยเต็มที่มากๆจริงๆเลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว อีเมลแอปของทางเอ่อ iPad นะครับ กด back กลับมาที่หน้า home ตรงนี้สังเกตนิดนึงก็คือว่าตัวปุ่มนะครับ ปุ่มพวก home ปุ่มพวก back พวกนี้มันจะไม่มีละ มันจะเป็นพวก soft key แทนนะครับ อยู่ด้านนี้ก็คือปุ่ม home ปุ่มที่แตะไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเราเปิดแอปอะไรขึ้นมาไปก่อนหน้านี้บ้างนะครับ แล้วก็ปุ่ม back ข้อดีของมันครับก็คือว่าพอเป็นอย่างแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเราตะแคงตั้งนอนเนี่ย มันก็สามารถที่จะหมุนตามได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมือไปเอื้อมไปแตะปุ่มที่อื่น notification area เนี่ยก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่สองแบบก็คือว่าแบบที่หนึ่งถ้าเราแตะที่รูปตรงนาฬิกาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็น notification ทั้งหมดพร้อมกับเวลาปฏิทินนะครับ ปริมาณแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แตะที่ setting เพิ่มเติมสามารถที่จะปรับในส่วนของความสว่างหน้าจอ เปิดปิด Wi-Fi นะครับ Airplane Mode Notification จะเปิดไหม Setting อื่นๆที่แตะเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ Setting ซึ่งหน้าตาหน้าตา Setting ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวเลือกที่ไม่แตกต่างจาก Android ตัวเดิมมากนะ แต่ว่าพอแตะไปปุ๊บเนี่ย พอแตะไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามีรายละเอียดของพวกนี้ยังไงบ้าง ตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ต้องมานั่งแตะปุ๊บเรา back กลับ แตะปุ๊บเรา back กลับนะทีนี้ถ้าเราแตะที่ไอคอนต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็น notification แบบแยก เห็นไหมฮะ สามารถเลือกปิดแบบแยกเนี่ย เราก็เลือกแล้วเราก็ปิดได้ว่า เอ้ย อันนี้เราอ่านแล้วนะ เอ้ย อันนี้เราอ่านแล้วนะ เอ้ย อันนี้อ่านแล้วนะ เป็นต้นนะครับ หน้าตาของ Home นะครับ Home Screen Home ยู ไอ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือว่ามันก็ยังมี นี่ เห็นไหมครับ มันก็ยังมีการแบ่งเป็นหน้าๆเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือ ห้า หน้า แต่ว่าความแตกต่างก็คือว่า สังเกตการ transition ของมันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่ม widget เข้าไปนะครับ ในหน้าตาเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างจาก Android ตัว สองจุดสอง นะครับ ก็คือว่าเราแตะที่หน้าหน้าจอหน้าจอค้างไว้ แล้วเราก็จะเห็นตัวเลือก widget ของเรานะครับ ก็มี widget จะเปลี่ยนจะเพิ่มแอป shortcut เข้าไปก็ได้ หรือว่าจะเลือกเปลี่ยน wallpaper ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตรงขอบสีเนี่ยจะเข้มนิดนึงในจอนี้อาจจะมองไม่ชัดนะสีตัวกรอบเนี่ยเส้นจะสว่างหน่อยนะครับ เราแค่เมื่อกี้เราอยู่ที่ที่หน้านี้นะฮะเราอยู่ที่หน้านี้พอเราแตะปุ๊บหน้ากรอบนี้ก็จะสว่าง เราอยากได้ widget ตัวไหนนะครับ เราก็แค่แตะ มันจะเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราอยากจะไว้หน้านี้ แต่เมื่อกี้เราอยู่ที่หน้าที่สองเนี่ยแต่เราอยากไว้แอป widget ไว้ที่หน้านี้อยากใส่นาฬิกาเข้าไปเนี่ย เราแตะนาฬิกาค้างไว้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะวางที่ไหนก็ได้ เราปล่อยไปเลย มันก็จะเข้าไปโดยแบบเรียกว่า real time แล้วแสดงผลให้เห็นเลยว่ามันโผล่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะนะครับ นี่ก็คือวิธีการเปลี่ยน ส่วน wallpaper เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเปลี่ยนจากลงผึ้งรังผึ้งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นจาก Live เป็น wallpaper แทนก็ได้ นี่ก็มีให้เลือกนะครับ จะเป็น map หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ แกลเลอรี่ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ คือขึ้นอยู่กับเราถ่ายอะไรมา แล้วก็อีกอันหนึงคือ wallpaper นะครับ ที่ให้ดูเยอะแยะ ผมเปลี่ยนเป็น Android ละกัน เห็นไหมฮะ พอเปลี่ยนปุ๊บ background ด้านหลังจะเปลี่ยนในทันทีเลย เราก็จะเห็นนะครับ หุ่นเขียวน่ารัก แอปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแอปที่มีการทำขึ้นมาเพื่อตัว Honeycomb โดยเฉพาะเนี่ย อย่างเช่นสมมติผมดูเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเป็นของ Honeycomb โดยเฉพาะเนี่ย จะมีการใช้พื้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ตรงตัวแท็บด้านบนจะสังเกตว่ามันเหมือนกับตัว Google Chrome แล้วนะครับ สามารถเปิดแท็บเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแล้ว เปิดเป็น สิบ แท็บก็ยังได้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนแท็บเอาด้วยการลาก เห็นไหมฮะ แล้วเราอยากจะปิดแท็บไหน เราก็ปิดได้ ซึ่ง iPad เนี่ยไม่ได้ใช้ระบบแท็บนะครับ ก็เลยเปิดได้แค่ เก้า หน้าพร้อมๆกัน แต่ว่าถ้าเป็น Honeycomb เนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดเป็น สิบ หน้า มันก็เปิดได้สบายๆนะครับ หน้าจอแสดงผล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ ก็จะเห็นตัวหน้าเว็บค่อนข้างแบบอลังการชัดเจนมาก แอปที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตัว Honeycomb นะครับ อย่างเช่นผมดู Twitter เนี่ยก็สังเกตว่าพื้นที่มันจะเหลือค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นแอปที่ออกแบบมาเพื่อ Honeycomb โดยเฉพาะ อย่างเช่นสมมติผมเปิดโปรแกรม Pulse เนี่ย จะสังเกตว่า ใช้พื้นที่ค่อนข้างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติผมเปิดตัวนี้ สังเกตว่ามันจะใช้พื้นที่แสดงผลเลย ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เป็นตัว Android สองจุดสอง นะครับ Pause เนี่ยผมแตะปุ๊บมันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมาเต็มจอให้ แล้วผมอยากจะกลับผมก็ต้องกด back แต่ตอนนี้มันไม่ต้องแล้ว ผมสามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลไปพร้อมๆกับ อ่านรีวิวไปด้วยเลยได้นะครับ นะครับนี่มีข่าว Microsoft ก็เก็บข้อมูลที่อยู่ของพวกผู้ใช้งาน Windows Phone เหมือนกัน อ้าว ตายแล้ว นะ ก็จบการรีวิวตัว Honeycomb พื้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีในการที่ผมตอนที่ผมพูดถึงตัว Honeycomb นะครับ ในการรีวิวจริงๆ อีกที